มือแห้งกร้านนะครับริ้วรอยมาไวทำไงดีนะครับ หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมนะครับล้างมือบ่อยนะครับเป็นหมอนะครับยังไงเวลาทำหัตถการนะครับตรวจคนไข้เสร็จเราจะล้างมือตลอดนะครับทำไมผิวผมถึงดูไม่ค่อยมีริ้วรอยเหมือนคนส่วนใหญ่นะครับทำไมดูแล้วมือไม่ค่อยด้านนะครับในขณะที่ผมออกกำลังกายแบบ weight training นะครับข้อที่1นะครับคือ key ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือคนส่วนใหญ่นะครับทาครีมที่หน้าแต่ไม่ทาครีมที่มือนะสิ่งที่เกิดขึ้นเลยเวลาอะไรก็ตามที่เป็นส่วนของผิวหนัง แล้วเราไม่ทาครีมบำรุงมันนะครับ มันก็เลยจะทำให้เกิดริ้วรอยเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับควรจะทาครีมนะครับ โดยตัวที่ผมใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครีมที่ออกแบบมาสำหรับทามือโดยตรงนะ เพราะมันจะไม่เหมือนทาหน้านะครับ ครีมทามือเอามาทาหน้าไม่ได้นะครับ และครีมทาหน้าเอามาทามือก็ความชุ่มชื้นไม่พอนะครับ ดังนั้นครีมสำหรับทามือเนี่ยจะมีความชุ่มชื้นมากกว่าปกติ แล้วก็จะมีความเหนอะนะครับงั้นครีมทามือจะ ไม่เหมือนกับครีมทาหน้านะครับนะดังนั้นใครอยากดูครีมทามือนะครับ สามารถพิมพ์คำว่ามือแห้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทีมงานส่งข้อความให้นะครับ ถ้าทีมงานไม่ส่งข้อความให้ใน inbox สามารถทักใน LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook ได้หลังจาก 10 นาทีนี้นะครับ ข้อที่2นะครับสำคัญมากเลยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วเราไม่ทันสังเกตนะครับ เวลาเราไปใช้ผลิตภัณฑ์ล้างมือเนี่ย ถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะมีสบู่อยู่ที่บ้าน สบู่ก้อนหรือสบู่เหลวก็ตามจะมีความเหมือนกันก็คือตัวมันเนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่าง ไม่ว่าจะเป็นสบู่ก้อนหรือว่าเป็นสบู่เหลวก็ตามดังนั้นเวลาผิวเราเป็นกรดอ่อนๆ โดนสบู่เข้าไปจะทำให้ผิวเป็นด่างนะครับทำให้ผิวแห้งดังนั้นถ้าใครสังเกตนะล้างมือเสร็จปุ๊บรู้สึกมือแห้งเลยนะครับ ให้รีบเอาครีมทามือมาทานะครับ ไม่งั้นถ้าเราปล่อยไว้นานๆริ้วรอยจะมานะครับ แล้วก็มือเราเนี่ยจะดูหมองคล้ำทันทีเลยนะครับ แล้วก็ดูหยาบกร้านนะครับ ข้อ3นะครับสำคัญมากเลยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มือเราโดนแดดบ่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้มือเราเนี่ยมีสีผิวที่ไม่สม่ำเสมออยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าใครเป็นคนที่ขับรถมือจะโดนแดดใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่แนะนำก็คือเดี๋ยวนี้จะมีถุงมือสำหรับขับรถนะครับสำหรับผู้หญิงแล้วกันนะครับ เขาจะใส่กันบ่อยๆ ก็ใส่เพื่อป้องกันไม่ให้มือโดนแดดนะครับ มือจะได้ดูขาวใสแล้วก็ริ้วรอยมาช้านะครับ ส่วนใครก็ตามอยากดู hand cream ที่ผมใช้ในคนไข้คลินิกนะครับ สามารถพิมพ์คำว่ามือแห้งได้ครับ รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามชอบไอเดียในคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมได้เลยนะครับ รักทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนจากแคนาดาครับ สวัสดีครับ